ละมูเสนา มาถึงกำ ถึงแม่นบ่
เอาใส่
ถึง
ลาโม ลาโมเสนามาถึง
มาถึงกำ
มาถึงกำ
จะเรียก
เอ
เอ
เทิง
ทิตานครใหญ่
ทิตา
มาถึงกำ
มาถึงกำเอทิตานครใหญ่ อยู่ใน
อยู่ในสวนดอกไม้
สวน อยู่ในสวนดวงดอกไม้ นัดกันไว้ หมู่สนมเอ่ย
คันที่เล่นก็ว่าโมสนมเออ เออ เอย
ไปนะครับ แนมแล้วซอง ซองแล้วกลมสนมเพิ่นอยู่ทางใด เฮาแห้งหนักนอหัวใจย่านพอขอมเพิ่นมาพอ อยู่ใส่นอซุ่มเจ้า สนมนางผู้งามของ ลาคำเอ่ยคำหรือว่าซุ่มเด้อหม่อมน้อง นางตัว
นางตัวอาย
นาง
นางตัว
ตัว
อาย
ให้
ให้พี่มา
พี่มา
นาคนงามโอ้ ยโอ้ ยละนา ละนา
บัดนี้พ่อว่าผู้เดียวเลย
พาว่า พาว่าเถอะละเอาว่าผู้เดียวเลยบ่
แม่นให้พ่อว่าก่อนผมจะอัดอันไปฟังไหมครับ
เออแม่นแม่นแม่นให้เพิ่นว่าเทื่อเดียวแล้วก็เจ้าก็กลับไปฟังเจ้าก็แก้ให้มันได้แม่นมันสิจำได้
อยู่ ในสวนดวงดอกไม้บ่
แม่นครับพ่อพาว่าอันอยู่ในสวนดวงดอกไม้
ถ้าให้ว่าพาว่าไปเทื่อละห้องเทื่อละห้องมันสิจำยาก เราฟังไปมื้ออื่นเราก็ลืมแม่นแม่นแม่น ให้เพิ่นว่าไปเลยเพิ่นก็สิฮัดได้
ละโมเสนามาถึงกำเอทิตานครใหญ่ อยู่ในสวนดวงดอกไม้นัดกันไว้ หมู่สนมเอ้ย แนมแล้วซองซองแล้วกลม สนมเพิ่นอยู่ทางใด เฮาแห้งหนักโน หัวใจ ย่านพอคอมโอ้ยเพิ่นมาพอ อยู่ใส่นอสนมเจ้า อยู่ใส่นอซุมเจ้าสนมนางผู้งามของ คำเอ่ยคำ หรือว่าซุมหม่อมน้อง คำเอ่ยคำหรือว่าซุมหม่อมน้องนางตัวอายเอ่ย ให้พี่มาหน้าคนงามโอ้ยโอ้ย ละนา ละนา ลงมวนไปเลย
เจ้าเก่งอีหลีหมู่ข่อยเว้ากันบางเว้นเว้ากันบางเว้นหาผู้สิได้อีหลีคือให้ผู้ครูนั่น อัดเสียงไว้แล้วให้หมู่เจ้าว่าตาม
เอาเปิดฟังนั่นเป็นแต่ฟังบ่
ให้หมู่เจ้าว่าตามเสียงนั้นพ่อเลาเป็นคนว่า แล้วมันจั่งสิได้
คำเอ่ยคำหรือว่าซุมนูหม่อมน้องที่วางเถอะ ไปทางน้อง นั่งตัวอาย ให้มันพ่อรอล้ำพ่อตัวอะไรหนังสือพ่อที่เราเนี่ยกันนี้
เราอ่านมันก็เลยช้าไง
นี่โมเสนามาถึงกำเอทิตานครใหญ่ อยู่ในสวนดอกไม้โอ้ยเนี่ยที่ไปเลยนัดกันไว้หมู่สนมเอ้ย ให้เลยเรื่องกี่ เนมแล้วซองซองแล้วกลุ่มสนมเพิ่นอยู่ทางใด แห่งแห่งทางใดเฮาแห่งหนักหัวใจย่านพอความโอ้ยดอมาพอ
อยู่ไสเนาะ
อยู่ใส่นอโอ้ยซุ่มเต่าสนมนางผู้งามของ คำเอ่ยคำหรือว่าซุ่มโนหม่อมนองนางตัวไอเอ่ย ให้พี่มาโอ้ยเด้นอโอ้ ยโอ้ย ละนา ละนาข้าวเดียวจบมวนมาตั้งแต่มันที่เร็วกระชับ
พ่อเขาว่าแบบนี้แหละมันนึงหรือมันนึงมันก็ยาวอยู่เด้
หัน พ่อว่าอะไรหนังสือไงบ้านนี้นี่เฮาว่าซา
บ่คืออ่านคืออ่านไง
มันที่แบบตาดิ ลาโมเสนามาถึงกำเอติตานครใหญ่มันซายืด
อืม
เราอัดอันที่สองกันได้ไปได้บ่
อัดไปก็ได้อืม
หมู่เสนามาถึงกำเอทิตานครใหญ่ อยู่ในสวนดอกไม้นัดกันไว้หมู่สนม เนียมแล้วก้มก้มแล้วซอง เนียมแล้วก้มก้มแล้วซองโอ้แม่นเนียมแล้วซองก้มแล้ว
แนมแล้วซองซองแล้ว
ก้ม เนียมแล้วซองซองแล้วก้ม สนมเพิ่นอยู่ทางใด เขาแห้งหนักเนื้อหัวใจ ย่านพอคอมโอ้ยเพิ่นมาพอ อยู่ใส่นอซุ่มเต่าสนมนางผู้งามของ คำเอ่ยคำหรือว่าซุ่มนอหม่อมนองนางตัวไอโอ้ยให้พี่มาหน้าคนงามโอ้ยโอ้โอ้ย ละนา ละนา มันสิเร็วกว่ากันเลย แล้วก็ม่วนพร้อมฟ้าวลำฟ้าวตูนจุดจุดจุดเลย